ผมมั่นใจนะครับ ว่าเขาต้องปิด ที พี นะครับ ลบสี่ห้าหกนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาบวกหกร้อยกว่านะครับ ที พี ทุกตัวจะอยู่ที่ สองแปดศูนย์ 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 ทุกไม้นะครับ เมื่อเจ้าเด้งสู้ชีวิตนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ปิดให้เราง่ายๆครับ ถ้าเกิดเราปิดเมื่อไหร่ปุ้งเสร็จ แล้วทีนี้เขาก็จะ ปิดมือเมื่อไหร่เสร็จแล้วเขาก็จะวิ่งมาชน ที พี นะ ตามคาดการณ์นะ ยังลงมาได้ครับ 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 ลงมาอีกครับ ลงมาครับ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม เข้าสู่แดนบวกหมดแล้วครับ ดูหน้ากราฟผมจะหายไปนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ว่าเขาจะหายไปไหม ยังนะครับ ยังมีสู้ครับ ดูนะครับ ดูนะครับว่ากราฟผมจะหายไปปุ๊บ ไม่ยอมปิดให้หมดนะครับ ตามปิดมือครับ โอเคครับ ผมสามารถปิดเคสของวันได้สมบูรณ์แบบครับ โดยกลับมาบวกอยู่ อยู่ที่ราคา อยู่ที่กลับมาทำกำไรอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ เหรียญนะครับ ฝันดีครับ ผมได้นอนแล้วครับ